ครับเหม็นฉี่พี่ข้าง เฮ้ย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  เฮ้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  เครียดเครียด อะไรเนี่ย สวัสดีครับสวัสดี อีกวันหนึ่งครับผมหลังฝนตกนะครับผมเนี่ย อะไรเขา สวัสดี เฮ้ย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 คือ มาเลยมาเลยไม่ต้องเลย มาเลยนะ ดู ปะเอ้ยปะเลย ปะเลย ดู ผ่านไปทั่วแล้ว นะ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  นะเฮ้ย พ่อนะ ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ บอเล่น ไปไปไป ไปไป เนี่ย เฮ้ยเจ้านี่เนาะพ่อนะนี่กำแต่ความแท้ ให้นั่งกลับมาได้ จะกินหรือจะเล่นเราอ่ะ กินต้นละ ผมกินเกลือไม่ได้นี่ ก็ แม่เอฟไม่ให้พร้อมนี่ ที่พ่อจะกินน้ำ โอ้ยกินไปเถอะของเราอ่ะ พ่อไม่แย่งหรอก มันก็จะมาห้ามลานะแม่มันอ่ะ ห้ามได้พร้อมเลย พอแล้ว พอแล้ว เอา ไป ฮึบฮึบ ต้องถอยมาครับตาครับ ผมถอยมา เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมถอยมาครับ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เข้าไปเล่น จะกินนี่จะเล่นไม่เอา ไม่เอา ไป ไปเลยนะ เอ้เรานี่ นี่เดี๋ยว ฉุนฉุนฉุน อย่าไปโอ้โอ้ ระมัดระวังหน่อยครับ เดินดีครับเดินดี จะไปไหนครับ จะไปไหนครับผม ไม่ได้ไปใช้นะครับ ไม่ได้ไปใช้หรอกพ่อ ไปไหนมิ่งจะไปไหน จะไปไหน กลับเลยนะ เข้าไปแล้วไม่เข้าไป ออกมาลูกไม่ต้องเข้าครัว ไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไปไม่เข้าไป ห้ามที่พร้อมเนี่ย พ่อนี่นะ ผมมันท่านเนี่ยไปใช้เลย คุณน่ะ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  คุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะคนห้ามเขาขัดใจเขา คุณน่ะ คุณน่ะ เฮ้ยโยนไป ไม่เข้าไป มาเลยไม่เข้าไปเลยไม่ไปเลย ไม่ไปไม่ไป มาลูกมามา มามามาเถอะมา หมอไป ทอลูกทอทอไปไปไป ไปกลับบ้าน กลับบ้านเลย ไปเลยนะ ไปไปคุณตาคุณตาคุณเร็วเร็วเร็วเอาคุณตาเร็วเร็ว คุณตาคุณ ไปไปไป เฮ้ยเหม็น เหม็นฉี่ครับเหม็นฉี่พี่ข้าง เฮ้ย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  เฮ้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  เฮ้ ไม่เอาหักหักลูกหักหัก ไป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  เครียดเครียด อะไรเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เงิน มึงหลับคนนะ มึงจะขับไหมเนี่ยพ่อนี่นะหาจะทำไหม ปั๊ม ดูดูดู ไปไป ไปไป ไปไหนครับ ไปไหนครับไปไหนครับ อย่าดื้อร้ายอย่าดื้อร้ายดูดูดูแม่ครับแม่ พร้อมเมื่อได้ดิแม่ โอ้ยลูกสาว ดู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  ดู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  อะไร จะทำอะไรเออ มาน่ะมาน่ะ มาน่ะ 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 ความสวยมันนี่ฮึ ฮึ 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 มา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  มาลูกมามามา มามา ไม่เลี้ยวลั่นนะไม่นื่นมือไม่เลี้ยวลั่นนะเนี่ย ไอ้จะไปใหญ่ ไอ้ว่าขี้ดื้อไง เกือบไปเผา เกือบดูเออรู้แล้ว ไม่เอา ไป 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ของมันเกิดตัวนี้เกิดผู้ใดนี่ เนี่ยมันเขี้ยวมันเขี้ยว เดี๋ยว ขาดขาดพอดี ขาด นั่นนั่น เฮ้ยย่าขาหลังอีกต่างหาก เพราะ เกิดผู้ใดมาเหม็นแท้พ่อ เฮ้ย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  มามามาไม่ต้อง ไม่จับไม่จับไม่เอา ไม่ ไป เข้าไปดิ ไม่เอา ไม่ ถอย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  ถอยลงไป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  หักหักคนตาหักหักหัก หัก หักหัก หัก ไป พ่อตาเดี๋ยวผมเอง ไปแล้ว แม่ครับ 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 ผมถือตาหายมากครับมาเข้าไป จะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากความเฮลฝากความ ป่วนฝากความดื้อครับ ของมิ่งตัวนี้ครับผม1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจมิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ